แห้งมาเลยอ่ะ
โอ้
เออ
พี่ดูดิ
เตรียมมาเลยเว้ยแบบ
เออเออเออ
พี่ใหม่แม่งอ่ะ
เออ
นี่ไงลูก
นี่ไงเวลาร้องเพลงเราต้องปิดไมค์ไว้เว้ยไม่ใช่เปิดไมค์เสนอหน้าไว้อย่างนั้น
น้องน้องน้อง DMC น้อง DMC ใช่ไหม
ปกติจะเห็นเว้ย
DMC Gamer เนี่ย
เวลาร้องเพลงเว้ยถ้าพี่อยู่ในท้องอ่ะ
คิดถึง คิดถึงพี่อ้วนมาก
ถ้าพี่ไม่ปิดไมค์ไว้พี่ก็จะไม่เข้าทอล์กเว้ยแล้วก็นั่งร้องเพลงคนเดียวสบายใจ
พี่ พี่อ้วนมาก นะ
การที่ทำอะไรอย่างนี้มันต้องมี มันต้อง safety ไว้ก่อนเว้ยคิดเผื่อหลายๆทาง
ญาติพี่นัทอะไรนะอะไรนะบ่มีอีหยังมาพัง
โอ้ยไม่ทำร้ายอ่ะไอ้คนเหี้ย
เออสนุกเลยแกล้งมึงเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปลงในเฟซนะ
เอ็กแม่งเหี้ย
เอ้ยไม่สาธารณะเลยเว้ย
เฮ้ย อ่า เออเปิดเป็นโหมดสาธารณะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอา
สาธารณะเลย
เอา
เอ้ย
เอา
ไม่ส่งเอ้ยส่งมาให้พี่เลยก็ได้เหรอพี่แบบเดี๋ยวพี่เล่นสาธารณะไปเลยเลย
เอา อย่าลืมแชร์คลิปนี้กันต่อเยอะๆนะฮะเอาให้ถึง
สาธารณะแล้ว
ล้านล้านยอดวิวนะฮะให้
ร้านยอดวิวเลยใช่
เอาให้แบบ ชะนีนะฮะ
ไอ้เหี้ยโย่
ชะนีนะ
เหี้ย
คิดถึงพี่อ้วนโอ้โหถ้า
ไอ้เหี้ย
ก็สะใจเลยประโยคอย่างเงี้ย
ให้ถึง ให้ถึง
ไม่ดีนะไม่มีพี่อย่างนั้นอ่ะ
ให้ถึงยอดล้านซับนะฮะ
กูบ้าได้หยุดเลยอีดอก
เออพูดคำหยาบไม่ได้
ดูคำหยาบเอ้ย
เฮ้ยทำไมน้องเนี้ย
เอ้ยพูดคำหยาบไม่ได
เอ้ยพูดคำหยาบเหรอเดี๋ยว้เจอองค์กรมืดนะ
เดี๋ยวองค์กรมืดแชร์ขึ้นไปนะยิ่งกว่าจอมโจรคิดอีกนะยิ่งกว่าชายชุดดำอีกนะ
เอ้ยไม่คลิปนี้ที่มันแยกคู่ได้ใช่ไหมวะ
อะไรนะ
คลิปที่มันแยกคู่ได้ใช่ไหม
นั่นมันคิดแคทปะ
ไอ้สายกินแค่มาของกินเฮีย
เอ้าก็แยกคู่แน่ไง อะไร
โอ้ยสายเข้าเซเว่นเลยไงหิวต้องหักคะแนนแล้วเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะฟิตข่าวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ โอ้ไม่ต้องหักคะแนนแล้วแน่ทั้งที่ถือโจ๊กไอ้สัส
อะไรวะมึงให้กูเข้าไปดูอะไรวะ
เข้าไปดูเลย
อะไรวะ Facebook อะไรวะ
ทำไมวะ
เออเออเออไม่รู้อ่ะเออดูกัน
เออไม่
เออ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 
มึงจำคนนี้บ้าเหรอวะที่ อาจารย์ไลฟ์สดอะตามนักเรียนเขาตามนักเรียนอะ
เออ ใส่ใจเหรอ <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น
เว้ยพี่เอ้ย วันนี้พี่ไปเจอเขาเว้ยอยู่ที่มอสยาม
ใช่ใช่เหรอ
เออก็ตอนที่พี่ไปดูไปไอ้นี่
งานอะไรเฮียนี่มันเฮียอะไรเนี่ย
ไปดูงานที่สมุทรสาคร
เออเออ
เออพี่ลงไปเว้ยพี่ถ่ายไปเฮ้ยเบคนนั้นน่ะหน้าคุณนะเว้ยว่าใช่แน่เลยว่ะไอพี่สดชื่นอ่ะไอเหี้ยแม่กันงงเลยใครวะ
เออ ใส่ใจเหรอ
พอเดินไปอีกส่วนนึงแค่นั้นแหละเขาหันหน้ามาเห็นชัดเว้ยนะอ้าวชัดเลยครับ
ใส่ใจเหรอ
คนนี้แหละ
ใส่ใจเหรอ
แล้วทีนี้ก็ขึ้นรถมาเว้ยแล้วทีนี้ก็ลองถามพี่เขาเรียนที่นั่นอ่ะเรียนที่มอสยามเลยเขาบอกใช่เลยคนนี้แหละ
ใส่ใจเหรอได้หมดถ้าสดชื่น
ลืมขอเขาถ่ายรูปไปเฮียรถตู้ที่เขานั่งมาหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กาไปขอถ่ายด้วย แหมลงป่าเจอคนดังนะเนี่ยสดชื่นเลยนะเว้ย
ใส่ใจ ใส่ ใส่ใจเหรอใจหมดทั้งสดชื่น
บอกเลยว่า acting โคตรเยอะอะ
อ้าวอ้วนเงียบทำไมเหรอ
นะ
เงียบทำไมเหรออ้วน
อ้าวเงียบอย่างนี้ก็ต้อง
เงียบเหี้ยอะไร ไม่ต้องเปิดแล้วหนูจะจัดตารางสอนตื่นตี 5แล้วก็จะไปแดนสยาม
เออไปเลยไปเลยไปขอให้ไปเจอหมาที่นู่นนะ
เพราะพรุ่งนี้หนูจะไปสุโขทัยแล้วหนูก็จะไป
ขอให้เจอเพื่อนมึงที่นู่นที่ชื่อชะนี นะ
หนูจะหาที่ติด
พี่นัทลองปิดเพลงก่อนนิดนึง ทุกคนเงียบสักครู่ อ้วนเงียบก่อนพี่นัทเงียบก่อน มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอก สวัสดีครับผม VIA นะ ไปแล้วบ๊ายบาย